คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนเอาแต่ใจมากๆใจร้อนแบบหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้แบบคนรอบข้างที่เขารักเรามากๆเนี่ยจะแบบกระทบกระทั่งความรู้สึกจากเราบ่อยมากแต่พอตอนนี้พอโตขึ้นก็คิดได้ขึ้นเรารู้สึกว่ายิ่งเราแบบคนที่อยู่ใกล้เราเท่าไหร่ค่ะเราต้องยิ่งแคร์เขามากเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เลยจะทำให้คนรอบข้างเราเนี่ยมีความสุขเราเนี่ยกลายเป็นแบบคนที่แบบนิสัยดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนรอบข้างเราก็จะมีความสุขด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องเล็กหรือใหญ่นะคะอยากให้มาแชร์เรื่องราวการกลับตัวจากความผิดพลาดของคุณนะคะได้มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช CountdownTalk ค่ะเรื่องที่โดนใจมากที่สุดนะคะจะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สั้นโดย จี ที เอช ค่ะ
ใช่ครับคนรอบข้างจะมีความสุขด้วย
<laughs>